ตอนที่ 28 งานจับเซี้ยมต้องดูอะไรบ้าง The Preim House รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านบึงรีหนองไข่น้ำ1/68 คุณสามารถดูได้ทุกขั้นตอนงานนะครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะสร้างเสร็จนะครับการนำเสนอผลงานของเรานะครับอยากให้เห็นทุกขั้นตอนงานนะครับอยากให้เห็นว่าช่างสาขาอาชีพอะไรนะครับเข้าตอนไหนจังหวะไหนนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ใช่ดูแค่ตอนบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับอันนั้นคุณเห็นแต่เปลือกครับไม่มีอะไรแล้วครับอันนั้นเปลือกล้วนๆไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะครับที่จะทำให้คุณนั้นไปคัดเลือกคนมาสร้างบ้านหรือร่วมงานกันได้นะครับเข้าสู่งานจับเซี้ยมครับจับเซี้ยมคืออะไรครับงานจับเซี้ยมเนี่ยก็คือมันจะใช้กับงานที่ว่าต้องการให้เป็นเหลี่ยม นะครับเป็นฉากแล้วก็กำหนดนะครับการจบงานฉาบยกตัวอย่างเสาต้นนี้เนี่ยมีขนาด40 คูณ 40 เซนติเมตรแต่ว่างานก่อนะครับมันจะไม่ถึง40นะครับงานก่อนะครับอาจจะอยู่ประมาณสัก39 กว่า38 กว่าอะไรประมาณนี้ครับคราวนี้เนี่ยก็กำหนดนะครับว่าต้องฉาบหนานะ 1.5 เซนติเมตรเป็นต้นเซี้ยมตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับ กำหนดนะครับงานตรงนี้และให้ได้เหลี่ยมด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะดังนั้นเนี่ยงานก่อนะครับมันจะไม่ถึงขนาดงานจบจริงตั้งแต่แรกอันนี้คุณต้องดูต่อมาเซี้ยมแบ่งเป็น2แบบเซี้ยมสดกับเซี้ยม PVC ฝั่งซ้ายเซี้ยมสดฝั่งขวานะครับเป็นเซี้ยม PVC ตามรูปเลยก็คือเซี้ยมสดเนี่ยจะไม่มีตัวก้าน PVC นั้นติดอยู่นะครับในส่วนของเซี้ยม PVC เนาะก็เป็นปูนกับก้าน PVC นะครับแบบนี้ลักษณะของตัวเซี้ยม PVC เนี่ยหาซื้อได้ทั่วไปนะครับมันจะเป็นแบบ พลาสติกนะครับ มาเหมือนเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับแล้วก็มีรูสำหรับการยึดติดกับ ปูนฉาบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้นะครับในการใช้งานนะครับผมแนะนำว่าให้เอาตามความถนัดของผู้ใช้งานหรือว่าตัวช่างเองนะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับอย่างของผมเนี่ย ทางช่างเนี่ยก็มีทั้งถนัดเซี้ยมสดแล้วก็เซี้ยม PVC ครับแต่ว่าผมก็แล้วแต่สะดวกนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนจัดซื้อจัดหาวัสดุให้แต่ถ้าเกิดเขาถนัดเซี้ยม PVC ก็ดีครับได้งานเร็วนะครับแล้วก็งานออกมาค่อนข้างคมนะครับในส่วนของเหลี่ยมเนาะคราวนี้มันจะมีอีกข้อแตกต่างหนึ่งคือเซี้ยม PVC เนี่ยถ้ามีใครชนเข้าแรงๆเนี่ยนะครับบางทีระหว่างการปฏิบัติงานนะครับกว่าบ้านจะได้ส่งมอบนะครับมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างนะครับเซี้ยม PVC เนี่ยอาจจะต้องแก้ทั้งแถบเลย PVC 1 เส้นเนี่ยยาว 2 เมตรเนาะอาจจะเสียเวลานิดนึงครับผมแต่ถ้าเกิดชนไม่แรงมากแตกนิดๆหน่อยๆนะครับก็พอจะซ่อมเฉพาะจุดได้อันนี้เป็นต้นต่อมาในส่วนของห้องน้ำผมแนะนำว่าให้ช่างกระเบื้องนะครับเป็นคนจัดการของเขาเองเพราะว่าเขาจะรู้ขนาดกระเบื้อง นะครับแล้วก็รู้ว่าต้องฉาบหนาประมาณไหนให้เขาจัดการเองครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของขั้นตอนงานตรงนี้เนี่ยเมื่องานก่อเสร็จแล้วนะครับต่อมาจับเซี้ยมเนี่ยจะจับทั้งหมดของตัวบ้านแต่ว่าไม่ทำในส่วนของห้องน้ำนะครับอันนั้นเดี๋ยวช่างกระเบื้องเขาจัดการของเขาเองครับรายละเอียดงานนะครับที่คุณต้องดูอีกอย่างหนึ่งนะครับระยะจบงานนะครับอย่างที่ผมบอกถ้าดูใน คลิปตอนนี้เนี่ย เสานะครับจับเซี้ยมจบแล้วเนี่ยถ้าเราวัดระยะจาก เซี้ยมนะครับ ไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องได้40เซนตามที่กำหนด นะครับดังนั้นพวกขอบประตูหน้าต่างก็เช่นกันครับผมก็คืออย่างเช่นหน้าต่างถ้ากำหนดมานะครับที่ 1.50 เมตรคูณ 1.20 เมตรนะครับอันนี้ก็ต้อง จบงานแบบนั้นนะครับแสดงว่าคุณเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่า ช่องตรงเนี้ยนะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในการทำงานตรงนี้นะครับถ้าเห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยมันจะมีเอ็นดึงเอาไว้อันนี้ก็คือทางช่างเนี่ยครับก็จะหาระดับเอาไว้ให้เรียบร้อยคือ ใช้การวัดระยะใช้เลเซอร์ต่างๆนะครับเข้ามาช่วยงานตรงนี้นะครับงานก็จะออกมาดูดียิ่งขึ้นประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ